สวัสดีจ้า พบกับช่องพี่อั๊วะพาแซ่บเด้อ วันนี้พี่อั๊วะจะมากินตำมะกอจ้ะ ตำมะกอก็มะกอเปล่าๆ เลยเด้อจ้ะเด้อ นี่กับผักก็มีมะระ กะหล่ำปลี สลัดกรอบนี่จ้ะ มากินก็ไม่ใช่กินธรรมดาเด้ วันนี้มีกินพิเศษอยู่นั่นเด้อ นี่ อยากกินตำปูไต่จ้า นี่ ปูเพิ่งไปเก็บมาไปหามาเด้อจ้ะเด้อ พูดหลายเสียเวลาเนาะจ้ะเนาะ กำลังแบบเปรี้ยวปากเลย ตำมะกอจ้ะ มะกอใส่แครอทเด้อ มาเอาเลย ปูไต่ไต่เด้อ เดี๋ยวไต่หนีหมดนะ เดี๋ยวไต่หนีหมดเด้อ มา โอ้ มือปริศนาก็ช่วยแน่
ไม่กล้าจับ
โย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  ว้าย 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 เออ ไป อยากไปก็ไป ไป
ไปไหน
มา ตัวไหนอยู่ก็กินมัน
ป้า นี่ขา
อ่ะ เอ้า มันจะไต่ไปไหนแล้ว
นี่ขาป้า
ว้าย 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 มา
ช่างมันนะ
ว่าแล้วเสียเวลาเนาะจ้ะเนาะ เอา กินเลยเด้อจ้ะเด้อ
อย่าทำให้นกเลยนะ
เดี๋ยวเอาตับปิ้งมาออกก่อนเด้อจ้ะเด้อ ดูมันๆ เลยจ้ะ เอาเก็บสิ เก็บใส่ เก็บใส่ ไหนล่ะ ไปทางไหนล่ะ
มานี่แล้ว
อื้อหือ ตำปูมันบายกับปูจ้ะ ซุกซ่อนไปก่อนจ้ะ เออ น่าจะเนาะ กินเนาะ ของแซ่บๆ บรรยากาศกลางทุ่งกลางท่าเลยจ้ะเด้อ ปูลงไปซุกอยู่นี่หมด บรรยากาศดีจ้ะ จักจะฝน จักจะลม จักจะหนาว โอ้ย แซ่บปะจ้ะ กะ เอ๊ะ เอ๊ะ เอาไว้ ปูด้วยจ้ะ ตัวใหญ่ๆ ก็ แบบ เด็ดแก้มมาก่อนนะ มันจะหนีบปาก บรรยากาศแบบนี้ดีดี มันเยิ้มๆ โอ้ย ไม่ได้จะกินมะเขือเทศ มันก็ไต่หนีด้วยจ้ะเด้อ กินทีหลัง กินตำส้มก่อน มัน